วิดีโอที่ถ่ายมาเป็นแนวตั้ง พอนำไปอัพลงสื่อโซเชียล อย่างเช่น YouTube Instagram หรือ Facebook จะมีขอบสีดำติดมาด้วย คลิปนี้เราจะใช้แอป LumaFusion แก้ปัญหานี้ครับ ตัวอย่างนี้ผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะนำไปอัพลง YouTube หรือ Facebook เราก็จะเลือกไซส์ของหน้าจอแสดงผลวิดีโอเป็น สิบหกต่อเก้า ตามปกติ จากนั้นก็ไปนำไฟล์วิดีโอลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลย นี่คือไฟล์ที่ถ่ายมาเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเราดูที่หน้าจอแสดงผลก็จะไม่รู้สึกผิดปกติอะไร ตัววิดีโอมันก็แสดงผลเต็มจอ ไม่มีขอบดำแต่อย่างไร ให้เพื่อนๆ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ แล้วมาที่เมนู Frame and Fit แล้วลองดูบริเวณนี้ครับ นี่คือวิดีโอแนวตั้งเป็นส่วนที่เกินขอบออกมา ถ้าลองขยับดูเนี่ยก็จะเห็นส่วนที่ไม่ได้แสดงในจอ คราวนี้ถ้าเราอยากจะเห็นทั้งหมดที่ถ่ายมาเนี่ย เราก็ต้องย่อขนาดของวิดีโอลงมาครับแบบนี้ พอย่อแบบนี้แล้วเนี่ยผลที่ตามมาคือวิดีโอของเราจะมีขอบดำทันที เราก็จะมาดูวิธีแก้กันครับ ออกไปที่ไทม์ไลน์ ขั้นตอนแรกให้ Copy Layer นี้ขึ้นมาครับ ด้วยการแตะปุ่มบวกด้านล่างตรงนี้ แล้วลากขึ้นมาวางซ้อนทับกันเลย จากนั้น double tap ที่ layer ล่าง ปรับไซส์ของวิดีโอให้เต็มจอเหมือนเดิม โดยปรับเลื่อนขนาดที่แถบเมนูไซส์ตรงนี้ ในการขยายภาพหรือลดภาพ หรือจะใช้วิธีลัดด้วยการ double tap ที่หน้าจอง่ายๆแบบนี้ ขอบดำบนวิดีโอของเราก็จะไม่มีแล้ว แต่เราจะได้วิดีโอซ้อนวิดีโอแทนแบบนี้ คราวนี้เราจะปรับแต่งวิดีโอที่ซ้อนอยู่ด้านหลัง ให้เพื่อนๆมาที่เมนู Color and Effects ตรงนี้ครับ จากนั้นมาเลือกเมนู Blur ด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหยดน้ำ เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลย ว่าอยากจะให้เบลอมากน้อยแค่ไหน ก็จะมี preset Blur ให้เลือกนะครับ การทำให้เบลอจะอยู่ในกลุ่มเมนูย่อยที่ชื่อ Gaussian Blur นี้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายระดับตั้งแต่ Gaussian Blur ห้า จนถึง หนึ่งร้อย ลองแตะไล่ระดับดูก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ หรืออีกแบบหนึ่งคือใช้ Motion Blur ก็ได้ครับ กลุ่ม Preset ย่อยต่อจาก Gaussian Blur ก็จะมีให้เลือกอยู่ หก Preset ลองเลือกใช้ดูครับ ลักษณะคล้ายๆกับ Gaussian Blur แต่แตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ Motion Blur มันจะสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นิดนึง ก็ประมาณนี้ลองปรับดูก่อนได้ครับ และนี่ก็คือส่วนของ YouTube และ Facebook ก็เสร็จเรียบร้อย ในส่วนของ Instagram นั้นหลักการทำก็เหมือนกันเลยครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาสำหรับนำวิดีโอไปอัพขึ้น Instagram จากนั้นก็นำไฟล์วิดีโออันเดียวกันเลยครับ ลงมาที่ไทม์ไลน์ จากตรงนี้ไปก็ทำตามขั้นตอนเดิมที่ได้ทำมานะครับ บริเวณขอบที่เหลือบนล่างแบบนี้นะครับ เราสามารถใส่ข้อความเข้าไปได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาวิดีโอที่มีขอบดำนะครับ เวลาที่เราจะนำวิดีโออัพขึ้นสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ Instagram นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดปุ่มติดตาม แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ